กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมสังโฆนะครับนะในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมาทุน สี่สิบห้า บาทนะครับโอ้โหอยากขอทุนน้อยจัดทุนน้อยให้ดูหน่อยพี่โอเคครับจัดให้ละกันนะสี่สิบห้า บาทรอบฝารอบที่ห้านะบอกตามตรงเล่นยากอยู่ช่วงนี้นะครับนะเพราะว่า ไม่รู้ดิปกติกลางเดือนมันจะเล่นดีแจกดีนะแต่เดือนนี้แปลกๆไงไม่รู้อ่ะก็หวังว่ารอบนี้จะมานะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สังโฆด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มนะลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับผมจะ มีกิจกรรมแจกทุนทุกๆเดือนอยู่แล้วแน่นอนครับไม่ต้องห่วงโอ้โหไม่เข้าครับ โอเค ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ครับลุยกันต่อยาวๆไป มาครับผมลุยกันหน่อยขอช่องแรกมาครับ scatter มาไหมครับอย่างงี้ไหลเข้าดีสวยๆครับเคเน้นๆไปโอเค สำหรับท่านใดมี step เทคนิคดีอยากแชร์แนะนำกันเข้ามาก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าหลังไมค์มาที่เพจสังโฆเพจนโมได้หมดเลยติดต่อสอบถามก็ทักกันเข้ามาได้ครับโอ้ห้าตัวจาน โอ้โหอย่างนี้เอาเปิดขอดีๆหน่อยขึ้นถึงสัก ร้อยหนึ่งขอเยอะเกินไปหรือเปล่านะแตกสักหกสิบบาทนะ bet หนึ่งก็ ลุ้นกันครับ ปล่อยไหลยาวๆไปเลยครับผมรอจังหวะเน้นๆโอ้โหแต่ไม่ค่อยมาดิ ไม้แรกๆขอแตกย้ำๆเก็บตัวคูณขึ้นไปนะ แล้วก็แตกหนักๆท้ายๆช่วงท้ายนะครับ วันนี้ เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอก bet หนึ่งนะครับ bet หนึ่งนะ bet หนึ่งก็เข้าแตกแตกนอกมั้งถ้าจำไม่ผิดแตกนอกหน้าเขียวทั้งกระดานได้มาเก้าร้อยนะครับนะเพราะงั้นไม่แปลกเลยนะถ้า bet หนึ่งมันจะแตกอะไรขนาดนั้นนะเหมือนที่ผมเคยบอกว่า ถ้าเดิน bet เสมออ่ะมันต้องรอหน้าแบบหน้าทั้งกระดานทั้งแถบจริงๆอ่ะแดงทั้งกระดานน้ำเงินทั้งกระดานเขียวทั้งกระดานอย่างนี้นะครับถึงว่า มันจะคุ้มเนาะ ถึงว่าใช้เวลานานหน่อยแต่แบบก็คุ้มเหมือนกันนะครับนะก็ออกไปทดสอบทดลองเล่นได้นะครับเดิน bet หนึ่งปกติธรรมดาได้หมดเลยไม่ว่ากันครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกใจในการเล่นแบบไหนนะครับส่วนตัวผมก็ นี่แหละเดิน bet ขยับ bet ไล่ bet เอานะครับนะโอเคครับผมลุยไปก่อนที่ bet หนึ่งเดี๋ยวดูดิ bet หนึ่งที่ของผมเนี่ยมันแตกสูงสุดสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมมองไว้ประมาณร้อยกว่าสองร้อยเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้ว แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันครับเงินทุนเหลือยี่สิบกว่าบาทเอ้ามา โอ้ scatter เข้าบ่อยนะแต่ไม่ค่อยจ่ายนะเพื่อน อะไรครับเนี่ยเอาลุยกันครับ สวยเอช่องแรกมา ไม่ติดครับ มาดูกันหน่อยดิสาวถ้ำอู้หูเจมาหน่อยเคช่องสองครับอืมมีลุ้นไหมครับเจมาเคเข้าโอ้โหไม่ติดครับ ผมหมุนสุดท้ายครับ สวยงามไปดีเจไหลต่อมาช่องสามร้อยเปอร์เซ็นต์ยัดไปเคมาครับ สิบช่องแรกโอ้โหไม่เข้าครับ อืมเอาเรื่องเหมือนกันครับผม จะถึงร้อยหรือเปล่าเบ็ดหนึ่ง ช่วงนี้ก็ใครมีสเต็ปเทคนิคดีอยากแชร์แนะนำเข้ามาก็พิมพ์กันเข้ามาเลยเนาะ หรือว่าส่งมาที่เพจก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวผมช่วงนี้ผมอยากเล่นเป็นคอนเทนต์อยู่เหมือนกัน แบบอะไรแตกดีอันนี้มาช่วงนี้ bet นี้มานะครับ หรือว่า หา bug ของเกมนะเอออันนี้ก็น่าสนใจนะวานเล่นไปก็แตกดีเหมือนกันก็ขอบคุณ น้องคนนั้นด้วยที่แชร์เทคนิคมานะครับ ถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวผมขอยืนยันเล่นอีกสักรอบถึงสองรอบนะครับ แล้วก็เอาไปทดสอบทดลองกับเกมอื่นด้วย เอาเข้าฟรีเป็นที่เรียบร้อยครับบวกอีกสิบหมุนครับ อย่างนี้มีโอกาสดีดขึ้นหนึ่งร้อยอยู่นะครับนะ สำหรับ bet หนึ่งครับผม สิบสวยครับ เขียวมา วายติดอย่างนี้ เขียวมาหน่อย อุ้ย อ่ะ ยี่สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ครับ ขึ้นเก้าสิบเจ็ดบาทแล้วครับผม ดูกันยาวๆครับ ดูกันยาวๆ โอ้โห ไม่ไหลครับ สี่หมุนมา เคเข้าสวยครับ ติดไหมครับ เจช่องแรกมาครับผม เลื่อนซ้ายมาอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ติดครับ สามหมุนมา นึกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ เลื่อนซ้ายช่องแรกมาครับ โอ้โห ไม่ติดครับ หนึ่งหมุนมาครับผม เคเข้าสวยๆครับมา ช่องแรกมาหน่อยพี่ โอ้โห พี่ทอง เกินไปครับ ห้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ครับ เอาลุยกันต่อครับมา โอ้โห จบเป็นที่เรียบร้อยครับ bet หนึ่งได้มาร้อยกว่าบาท เออ มันต้องอย่างนี้ครับ เออ ลุยกันต่อครับ เดี๋ยวใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับในการเล่นเนาะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ผมว่า ถ้าเป็นรอบปลายๆท้ายๆแบบนี้ต้องเล่นแบบนี้แหละครับ ลดความเสี่ยงลงเนาะ ขอม่วงมาครับ อืม ไม่ติดครับ กดไปครับจาน สิบช่องสาม อืม ไม่มาเลย โอ้โห นิ่งเกิน สวยครับ เขียวมาช่องสองครับ อุ้ย บึ้มบึ้มครับ อย่างนี้ เขียวเลื่อนซ้ายมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน่อยช่องแรกมา อื้อหือ ไม่ติดครับ เอ้า มีลุ้นต่อ อุ้ย สวยงาม เอ้า scatter มาต่อเนื่องครับ อย่างนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทครับ bet หนึ่งเข้า scatter ครับ เออ รอบที่สองขออีกสักร้อยหนึ่ง ดีดขึ้นไปเป็น สองร้อย กว่า จะได้ขยับ bet นะครับ ก็หวังว่ามันจะเข้าจะมาแล้วกันเนาะ ลุยกันต่อยาวๆครับ สวยงาม ไหลมาอีกเจ อื้อหือ ไม่ติดครับ บึมบั่มไหม หกหมุนสุดท้ายครับผม อืม นิ่งเลย สวยครับ ไปกันต่อ ยอมเยี่ยมมากนะในการแตกนะ ก็หวังว่า เอาฟรีในฟรีครับ อีกสักทีหนึ่งดิ บางทีมันเข้าเยอะแต่มันไม่ค่อยจ่ายนะ สวยงามครับผมไหลมาอีก โอ้โห จะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับจาน อื้อหือ เกินไปครับ ลุยกันหน่อย อื้อหือ ไม่ติดครับ จริงเข้าฟรีบ่อยใช่ไหมจะจ่ายนะเพื่อน โอเค หนึ่งบาทครับ กับทุน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วจะ สองร้อย แล้ว แต่ก็ไม่มาสักทีครับ เอา scatter มาอย่างนี้เข้าแน่นอนครับผม โอ้โห ไม่ติดครับ ลุยกันต่อยาวๆ เลื่อนซ้ายมาสวยงามครับ เคมาอย่างนี้ บึมบัมซัมเบแน่นอนครับ วายเชื่อมติดเขียวช่องสองสวยๆไปครับผม สิบจุดสี่ศูนย์ ครับ สองร้อย บาทยัดไปวายเชื่อมเจแบบสวยงามครับ อย่างนี้ โอ้โห ไหลครับ ไหล ไหลแล้วครับ ไหล โอ้ย ถือว่าดีครับ เสียดายน่าจะแตกเยอะกว่านี้หน่อย โอเค ลุยกันต่อ มาอีกครับ โอเค ลุยกันไปครับผม ดูดีจะจบแตกเท่าไหร่ครับ ถึงพันตามเป้าหรือเปล่านะครับ ก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเท่านั้นนะ มาดีมาไม่ดีนะครับผม scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับ อย่างนี้จัดมา ลุยกันต่อ โอเค scatter มาครับ เคช่องสอง หกหมุนมาครับ ร้อยยี่สิบ อื้อหือ ไม่ติดครับผม ปล่อยไหลไป สวยงามครับ ไหลมาอีก ช่องสามมา วายติดอย่างนี้เลื่อนซ้ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไหลต่อไหมครับ อื้อหือ ลุยกันครับผม เจเข้าสวย เขียว ฟรีในฟรีสักรอบดิ วิถือว่าดีครับ อย่างนี้ได้วายมาเชื่อม เชื่อมเขียวทั้งกระดานครับ อู้ สวยงามครับ โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาท อย่างเอาครับจานหนึ่งหมื่นสุดท้าย โอ้โห มาครับ บวกอีกสิบหมุนครับ อาจจะได้จบเลยนะครับ เบ็ดสอง ก็ลองดูกันหน่อยครับ บวกไปอีกสิบหมุนครับ มา ก็ฝากเพื่อนด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพิ่งเข้าใหม่ก็กดเข้าร่วมกลุ่มกันด้วย กดไลค์แฟนเพจนะครับนะ เรามีกิจกรรมแจกทุนทุกๆเดือนอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเนาะ โอเคมาครับ โอ้โห ไม่ติดครับ ลุยกันยาวๆครับ เขียวเหนียวซับไม่มาครับผม กดไปไหลไปครับ จะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า โอ้โห นิ่งจัดเลย เคไม่เข้าครับ สวยดิ สิบช่องแรกมา โอ้โห มาครึ่งทางครับ เงินทุน ห้าร้อย บาทกับ bet สอง ผมถือว่าแตกดีนะ ขึ้นมา สามร้อย โอเค เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ อ่ะ ลุยกันต่อครับ อย่างนี้ ห้าร้อย บาทก็ ขออนุญาตขยับ bet ขึ้นไปเลยครับ bet ห้าครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุน ต้อง safe safe นะ ช่วงท้ายๆนะครับ เล่น safe safe ไว้ดีที่สุดครับผม เลื่อนซ้ายต่อมา ยังไงครับ โอ้โห ไม่เข้าเลย กดไปนะปั๊บ เคช่องสอง สวยงาม โอ้โห ทั้งกระดานดอกนี้ช่องแรกมาหน่อยครับ โอ้โห ไม่เข้าครับผม ยังไง ไหลมาครับ อือหือ ไม่ติดครับ มาหรือเปล่าครับ โอ้โห นิ่งจัด scatter มาครับอย่างนี้ อือหือ โอเคครับผม เข้ามาที่เรียบร้อยสิบหมุน จัดมา bet ห้าผมว่ามีโอกาสได้จบนะ สวยครับ มา แปดหมุนสุดท้ายครับผม จะเข้าจะมาหรือเปล่าเป้าหมายของเราคือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็นั่นแหละ save save ไปช่วงนี้ดีที่สุดเจเข้าสวยงามครับ เคต่อช่องสองมาครับผม โอ้โห ไม่ติดครับ สี่หมุนมา อื้อหือ ยังนิ่งอยู่ ยังไงต่อ สองหมุนสุดท้ายครับ สวยงามไปดี เจมาต่อช่องแรกครับผม โอ้โห ไม่ติดครับ หนึ่งหมุนสุดท้าย สวยงามไป ยัดไปดอกนี้เลื่อนซ้ายต่อ อือหือ นึกว่าจะเข้าครับ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกัน กดไปละไป โอเค เงินรางวัลรวม หนึ่งร้อยสามสิบ บาท โอ้ย เอา ห้าร้อยไม่ไปไหนเลย ไม่เป็นไรครับ หวังว่าไม้นี้มันจะมานะ สวย เลื่อนซ้ายติดอย่างนี้ อู้หู มีลุ้นต่อไหมครับ ช่องแรกพี่ม่วง ไว้เข้าอย่างนี้สวยงาม ขอพี่ม่วงหน่อยครับ ม่วงช่องแรกไม่ติดเลย หนึ่งร้อยบาทครับ โอเค ลุยกันต่อครับ สวยไปขออนุญาตนะครับ ขึ้น bet ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุน จริงๆ ใจจริงผมอยากยัด bet ยี่สิบ ไปนะ แต่ด้วยความว่ามันรอบฝากมันค่อนข้างสูงแล้วเหมือนกัน ก็ safe safe ไปเล่นแบบนี้ก็ได้เพื่อนๆ ถ้าใครจะเล่นนะครับนะ ก็ ลุยกันหน่อยครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้โห กินรัวๆเลยว่ะ จากหกร้อยเหลือสี่ร้อยพระเจ้าช่วย อ้าววะ สักทีนึง โอ้โห กินไปเยอะจัดเลย ร้อยกว่าบาท โอ้โห เกินไป โอเค ลุยกันต่อครับ สวยดิ ขอพี่น้ำเงินสวยสวยครับ ทั้งกระดานเหล่านี้ หนึ่งร้อยสิบหกบาทจุดสี่ศูนย์ห้าร้อยบาทแล้วครับตอนนี้ โอเค ยังไงต่อ อือหือ สวย ไหลติดมาครับผม อู้หู ไม่เข้าเลย เจ็ดหมุนสุดท้ายครับ สุดท้ายท้ายสุดสวยดีโอ้โหทั้งกระดานดอกนี้ขอพี่ทองมาหน่อยโอ้โห ไม่เข้าครับผม อืมหกหมุนสุดท้ายครับ โอเคไหลมาอีกครับผม อืมยังไม่ติดครับ ดีจะจบแตกดีหรือเปล่า ก็นั่นแหละครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเอ้ยเคเข้าอย่างนี้โคตรแจ่มครับผมโอ้โหบวกไปอีกร้อยหนึ่งเป็นพันสามแล้วยัดไปดอกนี้เอมาหน่อยครับโอ้โหไม่เข้าครับ โอ้หนึ่งพันสามร้อยบาทครับผมจบเลยครับ โอ้โหเอาเรื่องครับเท่านี้คุ้มค่าสุดๆครับ คุ้มกับการปั้นทุนตั้งนานนะ มาจนได้ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับโอ้โห ยังไงต่อยังไงต่อหนึ่งหมุนสุดท้ายครับ ท้ายสุดยังไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่ติดครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทในยามนะโอ้โห เข้าฟรีดอกนี้คุ้มสุดๆครับโอเคครับทุนสี่สิบห้าบาทปิดจบที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับใครชื่นชอบผมฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆบ๊ายบาย